ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตของสัปดาห์นี้กันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ อ่าสัปดาห์นี้จะค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า มีตัวละครใหม่เข้ามา ถึงสองตัว แต่ว่า น่าจะยังหาไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวแรกกันก่อนเลยนะฮะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้องลิงนะครับที่เข้ามานะฮะ ผมแอบดูมานิดนึงแล้วนะครับ ถามว่าเก่งไหม <laughs> ยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ skill เป็นยังไงเดี๋ยวขอดูคร่าวๆก่อน โจมตีธรรมดานะครับ อ่า indirect damage เป็น damage ทางอ้อมนะครับ อุ้ยมี skill เฮ้ยมี skill เพิ่มขึ้นมาด้วย สามไฟ สองไฟ สามไฟ อ่า อารมณ์เหมือน อ่า นึกถึงไอตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะ คินาระเลยอะเออ skill คล้ายๆเลยนะฮะ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack อ่า heal เอช พี ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack เป็นสาย damage ที่ heal ได้นี่นา น่าสนใจนะครับ อืม บวกต้าน ยี่สิบ ต้าน สี่สิบ อุ้ย แล้วก็น่าจะเป็นค่าแม่นยำหรือเปล่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เนี่ย อ่ะ ไม่แน่ใจแต่ว่าดูๆแล้วน่าจะ น่าจะเก่งนะ น่าจะเก่ง แต่ต้องรอดูแปล skill อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ อันนี้ข้ามไปก่อน แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น อ่า เอส พี คางูยะนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ดูเหมือนว่าจะยังไม่เข้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า ใช่ไหม แต่ว่าน้องเนี่ยน่าจะมาประมาณวันที่ อ่า สิบแปด นะครับ เป็นเตรียมความพร้อม ซึ่งสามารถเปิดยันจริงๆได้ในวันที่ ยี่สิบสอง หลังอัปเดตเนาะ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม นะ วันพุธอะพุธหน้านะครับ หลังอัปเดตเท่านั้นนะ ห้ามเปิดก่อนนะครับ ต้องเตือนกันทุกทุก raid เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมของ วันนี้บ้างนะฮะ อันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรม น้องปูนะครับ แจก skin น้องปู ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะทุกคน เนี่ยมาตีมอาหารอีกแล้วนะครับ เราอ่ะมีกิจกรรมพวกเขาเรียกว่านะ มีตัวละครพวกสายอาหาร สองสาม ตัวแล้วเนาะ แล้วน้องก็มาเป็นสายอาหารอีก ก็น่ารักเข้าธีมดีนะ น่าสนใจ เก็บครบหนึ่งร้อยแต้มจะได้ skin ไปเลยนะครับ แล้วก็มีกรอบด้วย อ่ากรอบอาจจะไม่เท่าไหร่ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นรูปภาพ อันนี้คือน้องลิงนะครับ นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไง จะได้น้องลิงกิจกรรมนี้ นะครับ หรือว่า หรือว่าสามารถปาถั่วได้นะฮะ ไปไปปาถั่วเสร็จก็ได้นะ ตอนนี้ใครมีก็ไปจัดเลย นะครับ อันนี้คืออะไร อ่ะผมลอง ผมลองดูหน่อย อ๋อ มีกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า นี่ไง เข้ามาใหม่ วิธีการหา อันนี้คืออะไร อันนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม อ่า นี่ไง มีการฝากอุ้ยได้ยัน ได้ยันได้ของนะครับ อย่าลืมมาฝากกัน ยี่สิบ ซูชิเองอะนิดเดียวเองนะ ไม่เยอะนะครับ มีอีกไหมหมดแล้ว อ่ะ แล้วก็อะไรอีก ตรงนี้เป็น seal quest seal ก็มี อ่า ตรงนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นการแบบทำ quest ยาวๆเลยเนาะ ส่งไป ส่งไปเพื่อนอะ แล้วก็น่าจะตีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปตามตีทีหลัง โอเค อันนี้คือเก็บเหรียญ เก็บเหรียญเรื่อยๆเนาะ ส่วนนี้คืออะไรอะ หน้าแรก อ๋อ หาด้าน ก็คือตีมอนนะครับ อ่ะ เราเข้าไปตีสักหน่อยหนึ่ง มีคนเข้าไหมเนี่ย น่าจะยังไม่มี เอ้า อ๋อ ผมนึกว่าผมโดนเตะ <laughs> เขาไปไหนกัน ไปตีตัวนี้เหรอ โอเค
あとどれだけ待てば
ส่วนทีมที่ผมใช้
あの人に会えるのかな。
อ่า ขอเป็น นี่แล้วกันนะครับ อ่ะ ขอใช้เป็นทีมนี้แล้วกัน
私の力が神に及ばないとでも。
คิดทีมไม่ทันนะครับ
縁は強要するものでも妥協するものでもない。
ตุ้ม อือหือ damage
必ず仕返しする。
ทันเขาไหมเนี่ย
私は何だってできるのだ。我が必ずお主を幸せにしてみせよう。これは欲張りの罰。
ทันไหมฮะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาชูล่าโดด อือหือ damage หาย
どんなに遠い道のりでも我は必ず縁を結びに行く。
เอ้า ทำมาโมผม ไฟไม่พอเหรอเนี่ย
私は何だってできるのだ。
อาจจะช้าไปหน่อยนะทีมผม
縁は強要するものでも妥協するものでもない。
โอ้พอไหมเนี่ย
さっき番宣。
ตก เอ้ย
我を甘く、我が必ず
<laughs> อาชูล่า
お主を幸せにしてみせよ
ทำไมทำแบบนี้
百鬼延年。
う。どんなに遠い道のりでも
อื ม
我は必ず縁に、縁は強要するものでも
โอเคครับอาชูล่าจะได้ตียาว
妥協するものでもない。そんなことをしても幸せにはなれぬぞ。
ๆไฟไม่มี
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。縁は強要するものでも
โอเคครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าได้อะไร
妥協するものでもない。
ได้ อี พี เหรอครับ ไม่มีเหรียญตอบแทนอะไรเลยเหรอ อ๋อ ตีครบสิบ จะได้เหรียญ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว เป็นสามารถออโต้ได้ งั้นผมออกจากทีมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาตีใหม่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมตี ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรม อันนี้ ตีดารุมะ นะฮะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับรับของเหมือนกัน เห็นว่าตีได้ห้าครั้ง น่าจะตีได้ห้าครั้งนะ ทีม อันนี้ใช้เป็นโอเมียวนะครับแล้วก็ ใช้เป็นตัวนี้ อ่าแบบนี้ อาโมะทาโมะอยู่ไหน ทามาโมะทาโมะโอเค นี่ฮะ เอาทีมประมาณนี้เลยแล้วกัน ง่ายดีครับแบบนี้ง่ายดี อ่ะลองดูก่อน ตุ่ม
我が必ず
ไฟจะพอหรือเปล่า
お主を幸せにしてみせよう。
อุ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ย อึดมากครับ เรียบร้อย อ่าได้มาแล้ว ตีจบแล้วยังไงต่อ อ่านี่ไงเห็นปะมันจะขึ้นมาละ ขึ้นมาสองละ เราก็จะตีตีตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนครบยี่สิบน่าใช้เวลาประมาณห้าวันวันละห้าครั้ง ก็ประมาณห้าวันครบยี่สิบพอดี ห้าสี่วัน ประมาณสี่วันนะฮะ ก็จะได้ของตรงนี้ไปเลยอันนี้คืออะไรอะ โปรโมทเหรอโปรโมทคืออะไรเอ่ย เอส พี ชิกิโอมิเฮ้ยจริงเหรอ โปรโมชั่น Item Lock อ๋อ เอส อาร์ เป็นตัว เอส อาร์ ผมนึกว่า เอส พี ตาฝาดนะครับหลงดีใจ โอเคนะครับ สรุปกิจกรรมก็น่าจะมีประมาณนี้อันนี้คืออะไร ปลาถั่ว rate up ทำไมมันจอใหญ่ อ่า rate up ปลาถั่วแล้วมีโอกาส มากขึ้น นะฮะ ก็ไปปลาถั่วได้ตามหาน้องลิงในปลาถั่วได้นะครับสำหรับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะได้น้องลิงฟรีได้ skin น้องปูฟรีคุ้มนะครับไว้เจอกัน วันเสาร์นะครับเดี๋ยวมาดูเตรียมความพร้อมกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ